สวัสดีนะครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูประวัติของปืน M16 นะครับ ปืน M16 นะครับพัฒนาขึ้นโดยกองทัพบกสหรัฐในช่วงทศวรรษ 1950 นะครับในขณะที่ได้นำไปประเดิมใช้ครั้งแรกในสงครามเวียดนาม ซึ่งแต่เดิมนั้นปืน M16 ออกแบบและผลิตโดยบริษัทอาร์มาไลท์ในปีคศ 1958 โดยเรียกปืนรุ่นนี้ว่า AR-15 นะครับสำหรับปืนไรเฟิลอัตโนมัติ AR-15 นี้เป็นปืนไรเฟิลซ้อมยิงที่นิยมกันมากในประเทศสหรัฐอเมริกา มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับปืน M16 ในปัจจุบันนี้ ต่อมาเมื่อบริษัทอาร์มาไลท์ได้ขายแบบพิมพ์เขียวปืน AR-15 ให้แก่บริษัทโค้ดปืน AR-15 ก็ได้รับการพัฒนาต่อมาเป็นปืน M16 และเข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐในปีคศ 1964 นะครับ ส่วนทางกองทัพบกสหรัฐก็ได้นำปืน M16 มาพัฒนาต่อเป็นปืน XM16E1 นะครับ ซึ่งได้เพิ่มระบบคันส่งลูกเลื่อนเข้ามาและเข้าประจำการในกองทัพบกสหรัฐ พร้อมทั้งเรียกชื่อใหม่ว่า US Rifle 5.56 มม M16A1 ในปีคศ 1967 และได้มีการเปิดสายการผลิตปืน M16 ในรูปแบบอื่นๆ ที่คล้ายคลึงกันในอีกหลายประเทศทั่วโลกนะครับ ต่อมาในปีคศ 1981 บริษัทโค้ดจึงได้พัฒนาและปรับปรุงปืน M16A1 จนออกมาเป็นปืน M16A1E1 นะครับ เพื่อรองรับกระสุนขนาด 5.56 คูณ 45 มม นาโต้รุ่นใหม่คือกระสุน M855 หรือ SS109 ของบริษัท FM ซึ่งมีความแม่นยำและอานุภาพมากกว่าเดิม จนในปีคศ 1982 หน่วย US Department of Defense จึงได้บรรจุปืน M16 รุ่นนี้เข้าประจำการและเรียกในชื่อใหม่ว่า US Rifle 5.56 มม M16A2 ซึ่งปืน M16A2 นี้สามารถยิงได้เพียง 2 รูปแบบคือแบบกึ่งอัตโนมัติครั้งละ 1 นัด และแบบอัตโนมัติชุดละ 3 นัด โดยมีขั้นบังคับการยิงให้จัดเลือกอยู่ทางด้านซ้ายเหนือด้ามปืน ซึ่งต่างจากปืน M16A1 ตรงที่แบบอัตโนมัติของรุ่น A1 จะเป็นแบบอัตโนมัติเต็มตัว กล่าวคือ ปืนจะทำการยิงตามวงรอบการทำงานไปเรื่อยๆ จนกว่าผู้ยิงจะเลิกเหนี่ยวไกหรือจนกว่ากระสุนจะหมดซองกระสุน ไม่ใช่ยิงเป็นชุดเพียง 3 นัดเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าผู้ยิงจะเหนี่ยวไกค้างไว้หรือไม่ก็ตาม ในปีคศ 1994 ทางบริษัทโค้ดได้มีการปรับปรุงสมรรถภาพของปืน M16A2 อีกครั้ง เป็นรุ่น A3 และ A4 ตามลำดับนะครับ โดยปืน M16A3 นั้นสามารถยิงได้ 2 โหมดคือยิงทีละนัด และยิงอัตโนมัติเต็มตัวเท่านั้น ส่วนปืน M16A4 นั้น จะยิงได้ 2 โหมดนี้ก็คือโหมดยิงทีละนัด และแบบอัตโนมัติชุดละ 3 นัด โดยรุ่น A4 มีลักษณะภายนอกคล้ายกับ A2 และ A3 ทุกประการ เพียงแต่สามารถถอดด้ามหูหิ้วออกเพื่อใช้ราง Picatinny นะครับในการติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆได้ ในขณะที่รุ่น A2 และ A3 จะเป็นแบบติดตั้งตายตัวในช่วงทศวรรษ 1980 ปืนกลเบา M60 จะถูกแทนที่ด้วยปืนกลซอ M249 ซึ่งใช้กระสุนขนาด 5.56 คูณ 45 มม นาโต้รุ่น M855 เช่นเดียวกับปืน M16A2 เพื่อเพิ่มอานุภาพของอาวุธและลดภาระในการจัดส่งกระสุนและเสบียงเข้าสู่สนามรบของหน่วยพลาธิการ ครั้นถึงทศวรรษ 1990 ปืน M16A2 จำนวนมาก เริ่มถูกแทนที่ด้วยปืน M4 Carbine ซึ่งปรับปรุงมาจากปืน M16 เพื่อเพิ่มสมรรถนะและความคล่องตัวกับการรบในที่แคบหรือในอาคารต่างๆนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆของปืน M16 ผลิตมาจากกรรมวิธีต่างๆ ดังนี้นะครับ ปลอกลดแสง ลำกล้อง โครงปืน และชิ้นส่วนในระบบลั่นไกผลิตด้วยวิธีการขึ้นรูปด้วยกระบวนการ Forging จากวัสดุเหล็กกล้าผสมอลูมิเนียม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อน และมีความทนทานต่อการใช้งานสูง ส่วนพันท้ายและฝาครอบลำกล้องนะครับ ก็ทำมาจากวัสดุโพลิเมอร์ไฟเบอร์ที่ทนความร้อนทำให้ปืน M16 รุ่นแรกๆนั้น มีน้ำหนักเบา เพียง 3.60 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ซึ่งเบากว่าปืนเล็กยาวจู่โจมรุ่นก่อนๆอย่างปืน M14 ในขณะที่ปืน AK47 AK47 นะครับจากรัสเซียที่นิยมกันในกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์ในเวลานั้นมีน้ำหนักถึง 4.30 กิโลกรัม แต่ปืน M16 รุ่นหลังจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น 3.77 จากการออกแบบในลำกล้องและโครงปืนมีความหนามากขึ้น เพื่อรองรับการใช้งานกระสุน 5.56 มม แบบ M855 หรือ SS 109 นะครับ จึงทำให้น้ำหนักมากตามไปด้วย โดยตั้งแต่ปืน M16A2 เป็นต้นไปจะมีการออกแบบให้ปลอกลดแสงมีรูระบาย 5 รู เพื่อให้แรงดันก๊าซกดปากกระบอกมิให้ ไม่ให้เชิดหัวขึ้นเวลาทำการยิงเพื่อความแม่นยำสูงขึ้นนะครับ รวมทั้งมีความยาวของปืนเพิ่มเป็น 40 นิ้ว มีลำกล้องยาว 20 นิ้ว ปืน M16A1 นะครับ พัฒนาต่อมาจากปืน AR-15 ของบริษัท Armalite โดยบริษัทโค้ด และฟาบริกนาซิอองนาลใช้กระสุนขนาด 5.56 คูณ 45 มม นาโต้ ใช้ระบบแก๊ส Operate Rotating Bolt อัตราการยิง 750 นัดต่อนาทีสำหรับรุ่น A1 นะครับ และ 900 นัดต่อนาทีสำหรับรุ่น A2 นะครับ ความจุ 20 ต่อ 30 นัดสำหรับแมกกาซีนมาตรฐาน และก็ 100 นัดสำหรับแมกกาซีนแบบดรัมนะครับ ปืน M16 รุ่นแรกนะครับ ผลิตออกมาในปี 1965 ใช้ปลอกพรางแสงแบบ Duckbill ซึ่งเป็นเพราะยังออกแบบโดยใช้ปืน AR-15 เป็นหลักนะครับ ปืน M16A1 นะครับ ผลิตออกมาในปี 1967 ใช้ปลอกพรางแบบแสงแบบ Bird Crank รุ่นนี้นำมาประจำการในกองทัพบกสหรัฐแทนที่ปืน M16A1 ส่วนปืน M16 นะครับ จะประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐนะครับ ปืน M16A2 นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับกับกระสุนแบบใหม่คือ M855 หรือ SS109 นะครับ ซึ่งมาแทนที่กระสุนแบบ M193 ของเดิม และแก้ไขข้อผิดพลาดบางอย่างของรุ่น A1 ด้วยสำหรับรุ่น A2 จะมี 3 โหมดนะครับ คือ Safe Semi และก็ Burst นะครับ ซึ่งในรุ่น A4 ก็จะมีแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนรุ่น A1 และ A3 จะเป็นแบบ Safe Semi Auto นะครับ แล้วก็ด้ามหูหิ้วของปืน M16 รุ่น A3 และ A4 สามารถถอดออกเพื่อติดตั้ง accessory ต่างๆ ได้นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่ช่องของผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย